ร้อนเหรอลูก เพิ่งลงมาจากห้องแอร์ตะกี้นี่ร้อนแล้วไข่ตุ๋นเนี่ย ขี้ร้อนดูพุงดิ ไม่ร้อนหรอกลูก เดี๋ยวเย็นก็เปิดอีก ปิดแป๊บหนึ่งแอร์เนาะ ปิดแอร์แป๊บหนึ่งเนาะลูกเนาะ เดี๋ยวป๊าป๊าก็ลงมาแล้ว บอกป๊าติดแอร์ให้ตุ๋นเลยนะ ทั่วบ้านเลยนะ บอกดิ ไข่ตุ๋นร้อนมากเลยเหรอลูกเหรอ เหรอ มันร้อนมากเลยเหรอลูก เหรอ ร้อนอีอีเหรอเด้อเหรอ เออ นั่งหน้าบ้านลมเย็นๆสิลูก ร้อนจัด แผ่นเจลก็มี ไม่นอน ไม่ยอมนอนแผ่นเจล ร้อนมากเลยเหรอลูก หืม ร้อนมากก็น่าสงสารนะเด็กคนเนี้ย เดี๋ยวเย็น เดี๋ยวสักพักก็ขึ้นไปอีกลูก อยู่แอร์ทั้งวันก็ไม่ดีหรอก มาสูดอากาศร้อนมั่งนิดนึง นะ นะไข่ตุ๋นนะ ร้อนมั่งนิดนึงนะลูกนะ เดี๋ยวค่อยขึ้นแอร์นะลูกนะ